สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดกอค่ะ บานเลยค่ะ เก็บทุกวันค่ะ เห็ด มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เห็ดออกนะคะ เห็ดกอค่ะ พอได้เก็บอยู่นะคะ คนก็เยอะค่ะ นี่ค่ะ เก็บเห็ดนะคะ ได้เห็ดอะไรคะ เดี๋ยวเห็นเยอะๆ จะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ดูค่ะเห็ด อาจจะเป็นเห็ดที่มันเบื่อน่ะ ที่มันมีพิษอ่ะ กินไม่ได้หรอก เนาะ ค่ะ สวยมาก โอ้ ได้เห็ดอะไรคะคุณยาย เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดนั่นก็คือเห็ดมันปูนะคะ อ่ะ ไป เสียงน้ำปัก น้ำปักมือ เออเออ ว่าซั่น <laughs> ดูอีกนะคะ ในป่านี้ก็มีค่ะ แต่เห็ดอันนี้กินไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ดูไปเรื่อยๆ นะคะ คุณยายยมคะ เห็นเห็ดไหมคะ ไม่ค่ะ เห็ดผีเบื่อค่ะ ก็มันมีอยู่นี่ไงคะ นี่ คู่หนึ่งนี่ค่ะ ตั้งเทเลอร์อยู่เลยค่ะ เห็ดนะคะ ใหญ่มาก เห็ดผีเบื่อค่ะ ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเหรอ
ไม่ ไม่ อย่ากินนะคะ อย่าเสี่ยงดวงนะคะ นู่นค่ะ เสี่ยงดวงไปเอาเห็ดมันปูค่ะ นู่นค่ะ ในป่าค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ เหนื่อยไหมคะคุณยาย
ไม่เหนื่อยหรอก เก็บเห็ดสนุก
สนุก โห สวยจังเลย วันนี้พอบอกให้ตัดขาเห็ดก็ตัดเลยนะคะ อันนี้ก็สวย
ถ่ายหรือยังน่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เหรอ
โอ้ อันนี้ก็สวยค่ะ
สวยนะคะ
เห็ดกอ ดอกใหญ่ๆ ตุมๆ เหมือนคนเก็บเลยค่ะ
คนเก็บก็สวยเนาะ เขาก็สวยนะสิ
สวยก็เพราะเห็ด โอ้ เก็บใหญ่เลยนะคะ ถ่ายข้างหลังนี่แหละค่ะ เห็ดดอกใหญ่ดีค่ะ ดูนะคะ ขาก็โตๆ นะคะ เยอะมากค่ะ เดี๋ยวค่อยดูต่อนะคะ สวัสดีค่ะ เฝ้าแต่คอยรอรักอยู่ หมายชื่นชูรักคู่ใจ กลับไม่สมดังฝันใฝ่ นับวันร้างไกล โทใหญ่ด่วนตัดรอน แอบไปมีคนรักใหม่ แท้ดวงใจไร้แน่นอน ไม่นานนักรักคลายโคลน นับวันสัญจร ไม่เคยย้อนกลับคืน ปวดร้าวเพียงใด ช้ำใจสู้จำกล้ำกลืน ไปรักคนอื่น ดีแล้วอย่าคืนมาเลย สิ้นสวาทกันเสียที รักไม่มีเหมือนดังเคย อย่ากลับหวนชวนชื่นเชย ฉันกลัวแล้วเอ่ย เพราะเคยช้ำอกตรม เก็บเห็ดนางตั้นนะคะ มีอยู่สองดอกค่ะ นี่ค่ะ นางตั้น ดอกดำๆค่ะ โอ้โกหกนะคะ สี่ค่ะบอสไม่ได้สองนะคะ
มาแซมมาแซมคนก่อนนะ
แหวกไปแหวกไปก็เห็นค่ะ
ลูกน่ะก็ออกไม่ได้
มีแต่หนามค่ะ
ดูที่ดูนั่นดูดูเขาอะไร
นะคะ
อ้อมมาข้างหลัง จะเจอดอกใหญ่ๆเลย
ใหญ่มากเลยนะคะ เต็มตะกร้ายังดูหน่อยค่ะยายยม
โน่นเนี่ยโน่นเนี่ยละโงก
โอ้
ไม่ใช่ย่อยที่ไหน
นะคะ
เจออีกแล้ว
ดอกสวยเลยนะคะ ค่ะ หาไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้จะได้เห็ดโคนหรือเปล่า เข้ามาหาได้ค่ะ เจอเห็ดโคนด้วย แต่มาวันนี้ยังไม่เจอเลยค่ะ นี่ข้าวแป้งค่ะ ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วง ที่พี่ชื่นชม รีดดิ่งระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรมคนเดียว รวงเอ๋ยรวงทอง ต้องรังคนเกี่ยว รวงข้าวกอยเขียว น้องนี้คอยเหลียวคอยนับวันรอพี่มา กลับเถิดนา สาวบ้านนายังคอย จันละแบต แบต แบตเอ้ย
แม่เอิ้นแบตบ่
ไปเอาไข่มาต้มอะ
ต้มเล็กน้อย อยู่นี่มีอยู่สี่ ไข่ไก่
ไข่เป็ดอยู่ในกอกล้วย เลยปั๊มไปอะ อยู่ จ้ะ ลงไปในฝั่งสระน่ะ
จ้ะ
มีรังมันอยู่หั่น ไปชะเง้อดู ข้างต้นทุเรียนมันงามๆ แม่น่ะ ไปเอามาต้ม มาจักสามหน่วย มาต้มใส่กัน กินทอดหลายก็บ่ไหว ต้มแน่
ซิมมึงบ่แม่
บ่ กินได้เลย ต้องซิมบักลูก
ก็ตำบ่แซ่บ แม่ตำวะ เข้ม ปอด บ่เคยปอดปลาแดกเลยใส่ไปแบบหลาย
รุ่นเขาก็ให้ใส่น้อยๆ ก่อน ซิมเบิ่งว่ามันนั่นก็จั่งเติมใหม่
เข้มอยู่ละ บักนาวใส่หน่อยหนึ่ง
เอาใส่วะ ใส่ตอนไหน
มันเลยบ่ทั่ว ใส่หลายแซ่บหลาย
ฮึ เสร็จแล้วค่ะ ปาดเห็ดนะคะ สวยค่ะ เห็ดวันนี้สวยมาก ไปเก็บเห็ดทุกวันค่ะ น้ำมุม เห็ดขี้ไก่เดือน อันนี้เห็ดกอค่ะ